หนึ่งภาพประทับใจในวันนี้นะคะ จากเพจเชียร์ลุงนะคะ หนูรักในหลวงหนึ่งภาพประทับใจในวันนี้เยาวชนนักเรียนดีค่ะ อาสาลบสีนะคะ มีไปถามน้องคนนี้นะคะว่าคุณแม่ชวนมาเหรอคะ น้องหนูก็ตอบว่าหนูชวนคุณแม่มาค่ะพี่ พร้อมโชว์ภาพในโทรศัพท์ หนูระบายสีเอง อนุชนรักชาติศาสตร์กษัตริย์ หนูรักในหลวง ภาพนี้หนูระบายสีเองค่ะ แอดถามว่าหนูมากับใครคะ หนูน้อยตอบว่า หนูชวนคุณแม่มาค่ะ <laughs> นะคะทุกคนค่ะ คือขอชี้แจงนิดนึงนะคะว่าเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง แต่ว่านี่คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง และทุกคนก็รับรู้นะคะว่าช่วงนี้เกิดอะไรขึ้น เราจะไม่คุยเรื่องการเมืองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเม้นอะไรที่ไม่สร้างสรรค์หรือเป็นสิ่งที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์ขึ้นมา เราจะไม่ทะเลาะกันในช่องของดิฉันนะคะ เพราะฉะนั้นใครเม้นอะไรที่ไม่สร้างสรรค์ดิฉันก็ขออนุญาตลบนะคะ แจ้งทุกคนทราบนะคะ นี่คือ กำแพงวัดเมื่อกี้นะคะกำแพง เขาจะสังเกตว่าจากที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะกำแพงก็สะอาดแล้วนี่คือ กลับคืนสู่สภาพเดิมนะคะ เป็น Big Cleaning ครั้งใหญ่ก็ว่าได้นะคะ ในร้ายยังมีดีค่ะทุกอย่างนะคะ ถ้าเรามองว่ามันพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะคะ ก็ คิดว่าทุกคนต้องผ่านพ้นมันไปได้นะคะ อันนี้ตรงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ เป็นไก่ทอดนะคะของโกวัดสิงห์นะคะเอามา <laughs> นะคะ เผื่อแผ่ไก่ทอดนะคะต้องขอบคุณด้วยนะคะ อยากให้คนไทยรักกันค่ะ